สวัสดีครับ พบกัน ในแฉหมดเปลือกเรื่องประกันกับพี่โด่งและอาจารย์โด่งนะครับคอนเทนต์คราวนี้อีกเช่นเคยครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ความกลัวของมนุษย์ 6 ประการ ความกลัวข้อไหนที่ฉุด ศักยภาพของมนุษย์ หรือของคุณนั่นเองนะครับ ความกลัวของมนุษย์ 6 ประการนะครับ ไปอย่างไวๆแล้วกลัวแก่ กลัวเจ็บ กลัวจน กลัวตาย กลัวสูญเสียความรัก และข้อสุดท้ายคือกลัวถูกวิพากษ์วิจารณ์ ผมคงไม่ต้องอธิบายความหมายให้ยืดยาวท่านเข้าใจอยู่แล้วนะครับ และ ความกลัวข้อสุดท้ายเนี่ยนะครับที่เป็นตัวฉุดรั้งศักยภาพของคุณหรือของมนุษย์ คือความกลัวถูกวิพากษ์วิจารณ์ นะครับจะทำอะไรก็ตาม เอ๊ะ เราจะโดนว่าไหมเนี่ย เอ๊ะ เขาจะดูถูกเราไหม เอ๊ะ เขาจะว่าเรากระจอกหรือเปล่า เอ๊ะ เขาจะสมน้ำหน้าเราไหม ถ้าเราไม่ประสบความสำเร็จ เอ๊ะ เอ๊ะ โออะ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ไอ้คำว่ากลัวถูกวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะครับ ผมให้ข้อคิดนะครับ ถ้าการที่คุณจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่มันไม่เดือดร้อนตัวคุณ ไม่เดือดร้อนคนอื่นนะครับ ไม่ทำให้คนอื่นเขาเสียหายนะครับ และเป็นวิชาชีพที่สุจริตนะครับ ไม่เป็นโจรขโมยอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าคุณหาข้อมูลจนถึงที่สุดแล้ว คุณอยากจะทำมันนะครับ เมื่อคุณหาข้อมูล สนับสนุนทุกอย่างแล้วนะครับ โดยสรุปว่าคุณจะทำมันนะครับ คุณทำได้เลยนะครับ ถ้ามันไม่เป็นอะไรอย่างที่ผมพูดใน3ข้อนั้นนะครับ การกลัวถูกวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เรามัวแต่เกรงใจสายตาคนอื่น ความคิดคนอื่นนะครับ เราก็ไปไหนไม่ได้สักทีเราก็อยู่ที่จุดเดิมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการทำสมัครเป็นตัวแทนประกันชีวิตนะครับ คุณก็จะตัวถูกว่า เอ้ย จะดูถูกหรือถูกวิจารณ์ โอ้ เดี๋ยวไปไม่รอดนะ สุดท้ายโทษนะ มึงทำไม่ได้หรอก กูว่าแล้ว เดี๋ยวมึงก็ไปไม่รอด มันจะมีคนอยู่2คนคอยวิพากษ์วิจารณ์คุณนะ ที่จับตาดูคุณอยู่นะหนึ่งนะครับ กูว่าแล้วมึงไปไม่รอด อันนี้คือข้อที่1นะครับ ข้อที่2คือ กูว่าแล้วแม่งคนอย่างมึงแม่งทำได้ประสบความสำเร็จ มันจะมีคนอยู่2คนนี้คือบทสรุปของคำตอบ แล้วถามว่าคุณจะเลือกใครใน2ความคิดนี้ มันอยู่ที่ตัวคุณเลือก ถ้าคุณเลือกข้อที่2มันก็โอเค กูว่าแล้วแม่งทำได้แม่งประสบความสำเร็จแน่นอน ไอ้ผู้หญิงคนนี้หรือไอ้ผู้ชายคนนี้ มันอยู่ที่ความคิดคุณทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรให้ใครเสียหายนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับคุณตัดสินใจเลยครับ เสน่ห์ข้อหนึ่งของการทำอาชีพนี้ก็คือ คุณไม่ต้องหาเงินมาลงทุนไงครับ เอาแบบกรณี worst case นะ ถ้าคุณไปไม่รอดนะ คุณก็เสียแค่อย่างเดียวครับ คือเสียเวลา และยิ่งถ้าคุณเนี่ยอายุยังหนุ่มสาวอยู่นะครับ คุณมาเสียเวลากับอาชีพนี้สัก3 เดือน6 เดือนปีหนึ่ง2 ปีก็ได้นะครับแล้วมันไม่ work จริงๆนะอันนี้ผมเข้าใจคุณเลยนะ คุณเลิกไป คุณก็เสียหายแค่เวลา แต่จริงๆมันก็ไม่เสียครับ เพราะผมมีตัวอย่างจากตัวแทนผมที่หลุดออกจากอาชีพนี้ไปเยอะหลายคนเลย หลายคนนะครับเป็นวิศวกร นะครับเป็น top sales ของบริษัทญี่ปุ่นมาอยู่กับผมแล้วสุดท้ายเขาก็ไปไม่ถึงดวงดาว ถามว่าเขาผิดไหมเขาไม่ผิดนะครับ แต่หลายคนในนั้นนะครับเขากลับมาขอบคุณผมอาจจะมาเจอกันหรือมากินข้าวกันหลังจากออกจากอาชีพไปแล้วนะฮะ ขอบคุณ เพื่อนโด่งมากเลยนะฮะกรณีเป็นเพื่อนหรือกรณีเป็นรุ่นน้องขอบคุณพี่โด่งมากเลยผมได้วิชาชีพจากเทคนิคการขาย จากการขายประกันเนี่ยเอาไปใช้ในอาชีพใหม่ของผม นะครับผมได้ศาสตร์ของงานขายและศิลปะของงานขายประกันเพราะ งานประกันถูกมองจากใครหลายคนบนโลกนี้ว่าเป็นศาสตร์ของงานขายที่ยากที่สุดในโลก หลายคนพูดอย่างนั้นจะจริงจะเท็จผมไม่รู้ แต่ความผิดหวังหรือประสบการณ์จากงานขายประกันนั้นเขาสามารถนำไปใช้กับงานขายประเภทสินค้าอื่นได้ เขาได้ความรู้จากตรงนี้มาก เขาได้ความอดทนจากงานนี้มากเขาได้ทัศนคติที่ดีๆจากงานนี้ไปมากแม้เขาจะไม่ได้อยู่ในอาชีพนี้ก็ตามเพราะฉะนั้น คุณเสียอย่างเดียวก็แค่เวลาแต่ถ้าคุณมองบวกคุณก็ไม่ได้เสียหายเลยมากมายถ้าคุณไม่สามารถไปต่อในอาชีพนี้ผมพูดอย่างไม่เอาใจ ตัวแทนประกันชีวิตในอาชีพนี้นะฮะผมพูดอย่างเป็นจริงที่ผมประสบการณ์มามากกว่า20 ปีในการรีครูทคนมาร่วมงาน ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับผมหวังว่าความกลัว6ประการนี้โดยเฉพาะข้อสุดท้ายนะครับการกลัวถูกวิพากษ์วิจารณ์ มันจะเป็นประโยชน์ต่อท่านในการตัดสินใจ ทำอะไรบางอย่างในชีวิตของท่าน ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามกดไลค์กดแชร์เม้นต์กันหน่อยนะครับเม้นต์กันหน่อยนะครับขอบคุณมากครับที่ช่วยเม้นต์ ช่วยกดไลค์และช่วยแชร์ สวัสดีครับ